ในเกม roblox กันอีกเช่นเคยนะคะ เราเป็นผู้ชายเราจะกลายเป็นผู้หญิง นี่ เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาเราแต่งตัวเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว สวยแม่ นี่การแต่งตัวก็กดไปที่หน้าแล้วก็มีดินสอนะคะ แล้วเราก็เลือกไปตรงชุด แล้วเราก็จะเลือกกางเกงนะ เราสามารถเปลี่ยนให้ตามใจเลย นะ อือฮึ โอเคนะคะ เราก็จะใส่เป็นชุดนี้ก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นสาวสาย dark หนึ่งวันเนาะ เราก็เลยต้องหาเสื้อ dark dark อ่ะนี่ชุดอะไรวะเนี่ย โอเค ชุดนี้ก็น่ารักนะ ใส่ชุดนี้แล้วกัน อันนี้น่ารักกว่านะคะเอาชุดนี้แหละ ไปแล้วก็วิ่งนะคะ วิ่งเอาเลยเนาะ เพื่อนสาว เพื่อนเอ้ย มีคนใส่ผมเหมือนเราด้วย เพื่อนสาวทำอะไรกันอยู่อ่ะ ทำไมเขาตัวเล็กกว่าเราอ่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนสาว เราจะใช้สีผิวนี้ เมื่อที่เรามาเล่นกับน้องสาวนะ เปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่เข้ากับหน้าเลยชุดนั้น ชุดนี้ก็ไม่โอเค งั้นจะเป็นชุดนี้แล้วกัน โอเคนะชุดนี้แล้วก็ไปตรงนี้ กางเกงยีน เสื้อตัวนี้ โอเคนะชุดแล้ว ไปตามหารถกันเถอะ เราสร้างบ้านดีกว่า โอเค เราก็กด เราอยู่คนเดียวก็ต้องสร้างบ้านหลังเล็ก เล็ก ดีไหมนะ บ้านหลังนี้ละกัน นี่บ้านของเรา หลังเล็กๆ เดี๋ยวเราจะกดดูกล้องวงจรปิดนะ นี่ไงเห็นเราแล้วไป โอ้โห โอเคกากบาท เราจะเดินสำรวจห้องกัน นี่คล้ายๆโรงรถแต่ไม่ใช่แฮะ โอ้อะไรอ่ะ ว้าว สวยอ่ะ เราก็จะขึ้นไปที่ชั้น2ดูซิว่าจะมีกี่ห้องนอน อ๋อ มีห้องนอนเดียวแต่ว่ามี2เตียงเนาะ งวดที่เราก็สร้างบ้านแบบนี้แหละ ใครอยากให้น้องๆออกคลิปก็บอกได้นะ อุ้ย เกมนี้สมจริงมากเลยนะ ตอนแรกคอมมันปิดอยู่นะ นี่ พอเรากดเข้าไปนั่งมันจะมีนั่นขึ้นมาเลย <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอีกนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หรือว่าจะเม้นใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ หรือว่าจะให้น้องเรามาเล่นด้วยก็ได้ โอเคไหม น้อง ความจริงแล้วเราเป็นผู้ชายแต่เราแต่งหมดเลย แล้วน้องเราก็เป็นแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะคะ มีสล็อตเกาะอยู่ข้างหลัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย